สวัสดีค่ะ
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 เอ่อขอบคุณนะคะที่แม่มาเป็นแขกรับเชิญหนูแม่ชื่อเล่นชื่อหยังค่ะ
ชื่อแม่ลำค่ะ
แม่ลำนะคะ
ค่ะ
ค่ะเออแม่อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบ หกสิบหก
หกสิบหกค่ะแล้วก็มีโรคประจำตัวไหม
ค่ะ เบาหวานค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วแล้วงานอดิเรกแม่ทำอะไรคะงานอดิเรก
เป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อเป็นแม่บ้านโอเคอ่าวันนี้นะคะเชอรี่จะมาทำเอ่อ ผัด ผัดยอดมะพร้าวนะคะ ผัดยอดมะพร้าวใส่อ่าพริกแกงเหลืองนะคะเอ่อเป็นปลากระพงนะคะอืม
ค่ะ
ค่ะ โอเค
น่าอร่อยจังเลย
<laughs> ค่ะ อันนี้พริกแกงเหลืองนะคะพริกแกงเหลืองใต้ ก็ใส่น้ำหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ อันนี้ เอ่อพริกแกงมันเค็มเนาะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงเอ้ยไม่ใช่ดิน้ำตาลมะพร้าวหน่อยนึง แล้วก็เปิดแก๊ส อือ ค่ะ เดี๋ยวด่ามันสิเนาะผู้แห่งสุ่มสามอยู่
<chuckles>
โอเคเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเค โอเค จริงๆถ้าพี่เออมัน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 ขึ้นล่าแล้วแต่ลืมซื้อไหมเลยเลยใส่แต่แต่ เออเขาเรียกนะตะหลิว
อืม
เลยเลยได้ ใช้อันนี้แทน ตอนนี้เชอรี่กำลังเอาเอ่อพริกแกงผัดเพื่อให้อ่าอะไรนะละลายน้ำ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นก้อนตอนผัดนะคะ มัน มันจะเค็มไหมจะใส่น้ำตาลอีกหน่อยไหมไม่ได้พอแล้ว ก็งั้นก็คืองั้นถ้ามันเอ่อมันมันมันเค็มไปนิดนึงแม่ก็ค่อยมาปรุงข้างนอกเอาเนาะค่ะปรุงข้างนอกเอา
ค่ะ เออ มันก็หอมแท้
เอ้ยเวลาดูผัดมันเหลืองงามอีกทีได้บักบักผ่ามันถือพริกแกงมันเหลืองงามงามอืม
อา อืม
ค่ะเดี๋ยวดูใส่น้ำอีกเด้อ โอเค พริกพริกแกงอ่ะคุณเลืองคุณเลืองที่ที่อยู่ด้านหลังซอยจานเฮาตอนนี้แล้วส่งออกแล้วดิแต่แต่แต่ออนซ่อนเขาเจ้าเนาะ
อืม
ส่งออกไปต่างประเทศแม่ค่ะ
โอ้ส่งออกโอ้
ส่งออกไปต่างประเทศแล้ว แค่แค่ตั้งใจก็อร่อยแล้ว <laughs> แต่ก็คือส่วนมากไงขาดไม่ได้เลยผงชูผงชู <laughs> หมายถึงคนอื่นหมายถึงคนอื่น
อืม <chuckles>
เดี๋ยวดูดีก่อน เสร็จแล้วก็หนูน่าจะใส่อันนี้ก่อนเลยเพราะอันอื่นมันสุกมาแล้วเด้ อันนี้เป็นกระชายนะคะ กระชายพระทราบว่าเป็นเมนูสุขภาพเลยดิแม่ แล้วก็นี่พริกไทยอ่อนแม่ไม่กินแม่ก็ให้พ่อกินไป
อืม ค่ะ
เติมน้ำก่อน แกแกมันเบาได้ซ้ำนี่ เราละน้ำมันก็สิแห้งตลอดเวลา ค่ะ
อืม หอม
<laughs> ก็เอาปลาใส่
หอมมากเลย
ปลากระพง จริงๆมันต้องใช้นี่เนาะ
ได้ได้ได้
<laughs> เอามือ
ได้ได้ได้
ปลากระพงพอดีเชอรี่ลวกมาจากบ้านสุกแล้วนะคะ
อ๋อ
เพราะถ้าถ้ารอมาสุกที่นี่มันจะช้าแล้วมันก็จะขาวด้วยถ้าไม่ลวกน้ำร้อนมาค่ะ
อืม
หนูก็ลืมที่ใส่ขยะเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวอันหน้าเราค่อยเอาขยะมาไว้ใกล้ แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นสำเร็จมันจะงามขึ้นหรือได้แบบอ้วนกว่านี้อันนี้อันนี้มันเป็นเป็นเอาจากตลาดเสามาเลยละมันมันเละมองาม
อืม อืม
แต่ได้จำไว้ ว่าคราวหน้าเอาเอาเป็นสำเร็จมาดีกว่าอันนี้ยอดมะพร้าวนะคะ น่ากินไหม
อืม น่ากินมากมากเลย
ค่ะค่ะ อ่ะซื้อแคทบ้านตัวแม่มีแคทบ้านมันจะแต่ว่ามันบ่มีสมือเด้
อ๋อ
อ่ะอังคารกับพฤหัสต้องไปจอบเอา
อ๋อ
เพราะร้านอาหารเขาจะก็ไปจอบซื้อมั้งก็ไปก็จะจะแบบเจอมั่งไม่เจอมั่งต้องไปจอบเอาว่าว่ามือนี่สินัดผู้เฒ่าใดหรือบอกจะเฮ็ด
อืม
YouTube บ่ล่ะจะไปจอบเอานะคะว่ามันมีบ่เพราะว่า เวลาทำเราก็อยากทำเอ่อเมนูที่แบบ บ่แม่นป่นบ่แม่นแจ่วอันเป็นเมนูที่แบบผู้เฒ่าอันโดนๆกินเทื่อนะคะ
อืม
ป่นแจ่วกินซุมื้ออยู่มันก็อยากเฮ็ดเมนูอื่น คือจะราดให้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 ยอดมะพร้าวมันสวยนะ ให้มันจะได้เหลืองสวยขอเติมน้ำอีกนิดนึง
อืม
แล้วก็ให้ให้พริกแกงมันเข้าไปอยู่ในเนื้อปลากับมะพร้าวมันจะได้แซ่บนะไม่งั้นมันก็จะจืดไม่มีรสชาติ
อืมกิน
อุ้ย ลืมรบกวน
กินมันก็แซ่บแล้ว
แม่คนให้หนูหน่อยลืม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  เอ่ออันนี้นะคะทานแล้วสดชื่นนะคะ ลืมแต่แม่คนคนเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวปลาเละ ค่ะ นี่ค่ะ โอเค กินแล้วสดชื่นกินแล้วสดชื่นค่ะชิมเสร็จแล้วกินอันนี้ต่อ ฝา พอพอระวังนะแม่เนาะเอาปิดฝาข้าวหนึ่งเนาะ เนาะ
จ้ะ
ค่ะ โอเค โอเค เอ๊ะ
โอ้อันนี้เอาใส่น้ำ
แม่แม่นค่ะอ่าอ่าใส่น้ำเป็นเม็ดฟูค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือก็คือเขาไม่พูดประโยชน์เพราะว่าเขาเขาห้ามขายก็ได้แค่ว่าเออสดชื่นแค่นั้นได้แค่นั้น
อืม
กว่าเขาจะฟูเสร็จเราชิมนี่เสร็จแล้วเราก็ตบตูดด้วยนั้นจิบจิบจิบโชว์แล้วก็บอกว่าอร่อยทีนี้ทีนี้เราก็จิบแค่ครึ่งนึงแล้วก็ปิดปิดกล่องแล้วเขาก็ตึงจิบจิบต่อก็ได้นะคะ
อื ม อืม อืม
หนูว่าน่าจะพอแล้วเนาะ
หอมมากเลยค่ะหอมมากมากเลยค่ะ
<laughs> แม่ตักน้ำมันมาลาดขึ้นอีกนึงบ่เออเออเออ เนาะ กระมิตรพัวแสบเปื้อนแล้วล่ะ <laughs> โอเคไหมปิดแก๊สไหม
โอเคโอเคแล้ว
โอเคโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะ ปิดแก๊สก่อน
อืมหอมมากมากเลยค่ะ
ค่ะ เออน่าจะกดหยุดแล้วก็กดใหม่ตอนชิมแล้วก็กินอันนี้เพราะน้ำมันน่าจะครบแปดก็ แปดนาทีล่ะน่าจะครบแล้ว
อืม
อ่าเมื่อกี้นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเชอรี่จะเอาอ่า ผัดเผ็ดพริกแกงเหลืองอ่ายอดมะพร้าวนะคะอ่าเสิร์ฟแม่นะคะ โอเค อุ้ยลืมตั้งลืมตั้ง อ๋อมันทันไม่ถึงแปดนาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืม
อืมอืม
น่าอร่อยจังเลย
ค่ะค่ะ
<laughs>
มะพร้าวมันอร่อยจริงนะแบบนุนุเฮ็ดเท่าไรนุซิมเท่าไรก็แซ่บมันหวานนะคะ
อืม
ค่ะ แม่ก็กินมะพร้าวตอนนึงเด้อแล้วป่าตอนนึง แกจริงๆหนูชอบน้ำเยอะๆหนูลืมถามว่าแม่ชอบน้ำไหมน้ำมันน้อยไปปะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมอืม
ค่ะ
โอเคเสิร์ฟ
ค่ะ
อ่าอ่า
ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะทีนี้หนูถือให้หรือให้อ่า
อืม
อืม ไม่ร้อนหรอ
อืมอืม อร่อยมากมากเลย
<laughs> ว่าบอกว่าบอกเผามันแสบอยู่เหรอหรือเนื้อปลามันก็หวานอ่ะนะ อืม แล้วแม่เอาชิ้นนั้นมันบอที่ว่าบ่ใส่ผงชูนะชิ้น อันปลาอาจจะห่อนเด้อเปล่าน้ำเด้อ
อืม
อืม เออ ยกนิ้วโป้งให้ด้วยนะ
อืมอืมอืม
<laughs> ร้อนเนี่ย
อร่อยมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะโอเคอ่าอันนี้ก็คือ อ่าตบท้ายด้วยนี้ค่ะกินแล้วสดชื่นนะคะได้ทุกเพศทุกวัยค่ะค่ะ
อืม
ค่อยๆจิบนะคะเดี๋ยวสำลัก ครึ่งหนึ่งแล้วก็เราก็ปิดกล้องก็ได้ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ เป็นว่ายค่ะส่วนผสมของว่าย
อืมอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากมาก
ค่ะ เหนื่อยกินแล้วก็หายเหนื่อยสดชื่น
เนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบขอบคุณนะคะใครที่ดูวิดีโอให้เชอรี่รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ
อร่อยมากมากค่ะ
ขอบคุณแม่มากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ